Hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. You don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. We're stars and we're beautiful. Oh, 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 you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. We're stars and we're beautiful.
นี่ฮ่าฮ่าโอโอ อ่ะอ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เราอยู่รายการช่อง MIB and W เราก็อยู่กับเกม Minecraft Project MIB and W อีกเช่นเคยแล้วนะนี่ครับ หลังที่มีคนถามว่าเอาพี่เลิกทำโปรเจกต์ MIB and W แล้วไม่ใช่หรอใน Roblox พี่จะมาทำ Minecraft แล้วใช่ไหมเนี่ย ก็ใช่ครับ เพราะว่าคอมผมก็เดสมอลเล่นะครับ ก็ไม่ได้เห็นโปรเจกต์ Roblox แล้วก็ตามแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมยังมีเกม Minecraft อยู่นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็มีคนนะให้กำลังใจให้ผมไปเล่นล่าใน Minecraft เยอะมากก็เหมือนคุณที่ชื่อว่า แซด แอล พี นะครับที่เขามาขอให้ผมเล่นเกม Minecraft ล่าสัตว์ประหลาดนะ แต่เขาไม่ได้ขอหรอกเพราะว่าเขาบอกว่าอย่าลืมทำคลิปล่าสัตว์ประหลาดกันเยอะด้วยล่ะ ล่าใน Minecraft บ่อยขึ้นล่ะ เหมือนเขาก็แบบให้ผมมาทำ Minecraft มากกว่า อันนี้ส่วนตัวเขานะ คือเขาอาจจะไม่ชอบแบบให้ผมมาล่าในเกม Roblox หรือเปล่า อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออผมก็มาล่าใน Minecraft ไปซะเลยนะ ก็อยู่กับพี่ เอ บี บี สุดหล่อคนเดิมนะ แต่ว่าบอส เอ บี บี นะก่อนบอส เอ บี ในเกม Minecraft เขาจะเป็นใคร เราก็ยังไม่รู้ครับว่าแต่บอสแกเนี่ยก็เลยสั่งให้ผมน่ะอยู่ในบ้านคือรหัสหรูๆแล้วท่านผู้ชมได้ยินเสียง Lamborghini ไหมมันก็คือรถผมเองโอ้โหอย่าบอกพี่ซื้อกี่ล้านนะครับพี่ เออผมน่ะเหรอซื้อประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้าน โอ้โหเยอะขนาดนั้นครับเนี่ยใช่แล้วไอ้น้อง เห็นรถ Lamborghini ตรงนั้นไหมอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วกันนะ โอเคนะ ก่อนที่เราจะไปล่าสัตว์ประหลาดเนี่ย เดี๋ยวขอแบบไปดูรถข้างนอกหน่อยละกันนะ ไม่ต้องแปลกใจแหละว่าทำไมมีเสียงรถวุ่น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 อะไรข้างนอกนั่นน่ะท่านผู้ชมก็เห็นไหมล่ะมันคือรถอะไรเหรอครับพี่นี่ไงเห็นไหมมันเป็น Lamborghini เวอร์ชันแบบ Mustang มันมันเป็น Lamborghini แบบอยู่ระดับ legendary หรือก็เป็นระดับตำนานแบบหายากมากเป็นระดับ limited time นะจริงเหรอครับคุณใช่แล้วไงคุณไม่น่าแปลกใจหรอกนี่คือรถ Lamborghini เฮ้ยเดี๋ยวทำไมคุณไม่เอาไปจอดหน้าจอดที่บ้านหรือไม่คุณจะจอดตรงถนนทำไมมันก็เกะกะคนอื่นดิเอ้าที่นี่ก็ไม่มีคนสักหน่อยนะเออไม่ต้องแปลกครับไม่ต้องกลัว กูก็จอดแบบนี้แหละเพราะคุณรวยล่ะ อ่าหลักที่นอกเรื่องอะไรมาเยอะแล้วครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปล่าตัวหนึ่งครับซึ่งไอตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบมันเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะคือมันเป็นตัวเหี้ยเลยรู้ว่ามันเป็นที่ท่านผู้ชมอาจจะจำมีนั้นได้มีไอผู้ชายอ้วนๆเต้นแล้วไปเต้นจูสีลมบอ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 ม yes yes นั่นน่ะมันคือตัวนั้นแหละครับแต่ไอตัวนั้นผมไม่ได้ไปล่านะคือมันก็เป็นไอตัวนั้นน่ะที่แบบมันเป็นตัวที่ชื่อว่า Skibidi Skibidi โถส้วมเองจริงเหรอพี่ใช่ครับไอตัวนี้แหละที่มันมาจากแอนิเมชันเรื่อง อะไรสักอย่างแหละผมไม่เคยดูนะแอนิเมชันเนี้ยที่มันมาจากเกมแก Garry's Mod อ่ะเออจำได้ไหมเออใช่ครับไอตัวเหี้ยไอโถส้วมนั่นน่ะท่านผู้ชมน่าจะจำได้ไอเหี้ยโถส้วมที่มันมีหัวคนน่ะเนี่ยผมเอาขึ้นรูปภาพไปดูครับเนี่ยมันจะเป็นตัวเนี้ย ท่านผู้ชมเห็นไหมใช่ครับไอโถส้วมที่มันเป็นลูกหน้าคนน่ะใช่ครับมันชื่อว่า Skibidi โถส้วมนะก็คลิปนี้ผมจะไปล่ามันนะครับผมจะล่าในเกม Minecraft ซะเลยเพราะว่า add-on ในเกม Minecraft เนี่ยหายากมากๆนะคือผมก่อนจะเจอไงแต่ผมไม่บอกว่า add-on อะไรนะก็ท่านผู้ชมไปหาเอาเองก็แล้วกันนะแค่พิมพ์ว่า Skibidi โถส้วมนะแค่คุณก็จะเจอเลยครับใช่ครับมันเป็น add-on แหละแต่วันนี้ผมจะทำโปรเจกต์ล่า add-on ดีไหมเนี่ยใช่ครับล่า add-on เมื่อก่อนผมเคยล่า Roblox เคยล่าแบบโมเดลใช่ไหมแต่ผมมาล่า add-on เออถือว่าแปลกแนวหน่อยนะสำหรับผมนะ โอเคนะไอตัว Skibidi เนี่ยมันเป็นตัวโถส้วมนั่นเองครับที่มีหัวคนน่ะบางทีมีตัวใหญ่ตัวยักษ์ไททันขนาดตัวไททันแม่งยังต้องอายคิดดูไอ้เหี้ยโถส้วมแม่งกูนี่อย่างฮาเลยไอ้คนที่เข้าใจดีไซน์หน้าโถส้วมเนี่ยกูอยากจะพูดจริงๆเลยว่ากูอยากจะขับจริงๆแล้วว่าเอากูอยากจะไปถามผู้สร้าง ไอ้ผู้สร้างไอ้ไอ้โถส้วมหัวคนจริงๆเลยว่าโอ้โหมึงทำไปได้ไงครับพี่กูนี่อย่างฮาเลยนะคนที่ทำ mod ไอ้ Garry's Mod โถหน้าคนโถส้วมเนี่ยกูอย่างฮาจริงโอ้คลิปนี้ผมจะไปล่ามันนะครับซึ่งมีประชาชนเนี่ยได้รับแจ้งมาว่าตอนนี้มีร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งมันเป็นร้านขายของชำครับมีชักโครกประหลาดที่มันมีหัวคนนั่นเองครับแล้วมันก็สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยเอ้ยจริงเหรอพี่ใช่ครับไอ้โถโถส้วมนั้นน่ะมันเดินได้ครับมันก็คือ Skibidi โถส้วมนั่นเองครับใช่ครับไอ้ตัวเหี้ยนั่นแหละ แล้วมันก็ได้ข่าวว่ามันไปทำร้ายคนน่ะ ตายไปมากถึงห้าคนแล้วโอ้โหถือว่ามันก็ไม่ได้น้อยๆนะเนี่ยก็คลิปนี้ เอ บี บี จะไปล่าแล้วดูว่า ได้ข่าวว่ามันอึดมากนะผู้ชมถึงแม้เราจะใช้ดาบพิเศษที่ผมมีก็คือดาบที่ชื่อว่าซอส ซอสเพาซอสพีโพนั่นเองครับซอดาบเนี้ยดาบสีม่วงลำเนี้ยคือ damage ประมาณเก้า เก้าสิบเก้า เก้าเก้าอ่ะผมบอกแล้วว่ามันยังไงมันก็ตีไม่ตายนะครับอืม ไม่รู้มันจะตายหรือเปล่าแต่ถ้าถ้ามันไม่ตายใช่ไหมผมก็จะใช้คำสั่งฆ่าแม่งตายไปเลยสมน้ำหน้ามาแล้วถ้ามันอึดใช่ไหมผมก็ใช้คำสั่งฆ่าแม่งเลยโอเคจะเป็นยังไงครับไปเชิญรับชมกันได้ครับโอเคพาโอเคนะผมจะไปล่าแล้วได้ข่าวว่ามันไปอยู่ร้านของชาแห่งหนึ่งนะแถวแถวใกล้ใกล้บ้านผมเลยครับแต่กูไม่เดินเข้าประตูเพราะว่ากลัวเป็นอมตะไงน้องเออไม่ต้องแปลหรอกมาเลย อาขี่รถแลมโบกินี่ไปนะ ไปรถกูแรงครับโอ้โห เดี๋ยวเสียงมันดังเดี๋ยวเดี๋ยวกูลดเสียงก่อน โอ้โหเสียงดังชิบหาย นี่ครับอ่านี่มันจะอยู่ตรงนี้นี่เองครับโอเคกูลงเลย ใกล้ๆแล้วกูจะขี่รถมาทำเพื่ออะไรวะเนี่ยโอ้ ช่างแม่งเลย ถ้ามันขี่รถไปกูก็ช่างแม่งเลยโอเคมันอยู่ในนี่ใช่ไหมใช่ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหามันนะเอ้ยเอ้ยอะไรอะ ไอโถส้วมนี่หว่าเฮ้ย กูรู้นะ อันแน่แน่นี่ครับทุกชมไอตัวนี้ใช่ไหม เปิดประตูดิก็ก็เปิดประตูโอ้โหทุกชมมันมาแล้วไอชิบหาย <laughs> ไอ้เหี้ยทุกชมโอ้โหนี่มันหน้าโถส้วมนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพึ่งใจเย็นครับพี่มึงใจเย็นก่อนไอชิบหายกูขอตั้งหลักก่อนไอชิบหายแม่งมาเป็นหน้าคนเลยทุกชมดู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 ทุกชมเหี้ยโอ้โหแล้วเกมแม่งแหลกเหี้ยเอ้ยใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อนพี่มึงจะใจร้อนไปไหนครับพี่เดี๋ยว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  โอ้โหมันมาแล้วชม มาใช่ไหมมาใช่ไหมมึงเจอปืน เอ เอ สิบสองกูหน่อย นี่ไงเอาไปตาย เอาเอามึงยิงดิวะ นี่นี่ โอ้โหเกมแม่งอย่างแหลกอะคิดดูมันแหลกเพราะอะไรไม่รู้เนี่ย นี่นี่นี่ไงโอ้โหแล้วยิงมันไม่ตายนะคิดประเด็นไอ้เหี้ย <laughs> กูต้องหาที่ทำเลเหมาะๆในการล่ามันหน่อยนะครับ โอเคโอ้โหเกม Minecraft นี่แม่งก็ลำบากจริงนะคือแบบไม่เหมือนเกม Roblox ที่ผมเล่นเลย Roblox มันง่ายไปสำหรับผมนะผมอาจจะล่าในเกม จี ที เอ San ก็ได้นะแต่คือประเด็นลิงก์มันเสียดิคือท่านแจ้ต้องรอไปซ่อมก่อนโอ้โหนี่กูวิ่งยาวเลยกูไม่ขี่รถเหรอครับเนี่ยโอ้โหแล้วมึงตามติดชีวิตกูไปถึงไหนครับพี่ <laughs> เป็นไงล่ะมาลองของกับฉันดีนะไอเอบีบีเอไม่ได้แตกเองก็ต้องตายที่นี่แหละฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหกูเห็นหน้าไม่กูอยากฮาหน้ามึงจริงๆเลยไอ้เหี้ยกูอยากฮาเหี้ย เนี่ยกูอยากฮาเลยไอ้สัตว์ดูหน้ามันดิครับทุกชมดูหน้ามันดิครับโอ้โห มึงมาเป็นหน้าคนเลยชิบหายเดี๋ยวพึ่งพี่โอ้โหกูยังไม่ได้ทันตั้งหลักเหี้ยอะไรเลยมึงก็เอากูซะแล้วกูเปิดก่อนได้เปรียบเว้ยเออมึงเปิดก่อนได้เปรียบ มาเลยแน่จริงก็ตามมาสิไอ้กากโอ้ มันคือไอ้โถส้วมหน้าคนนี่กูอย่างฮาจริงกูว่าในในแอนิเมชั่นแม่งก็ฮาแล้วนะแต่ถ้าเป็นในเกมไอ้เหี้ยกูฮาใหญ่เลยก็สิ่งที่มันฮาไปตอนที่มันไล่ล่ากูนี่แหละชิบหายกูอย่างฮาไอ้เหี้ยดูดูครับเอาเอาพี่เหวออะไรเอา มึงไม่ล่ากูแล้วเหรออะไรของแม่งวะ สงสัยแม่งจะเมายาแล้วอ่าฮะ เอา มึงปิดโถส้วมทำไมอะไอ้หน้าคนไอ้โง่เฮ้อ มึงเสร็จกูล่ะมึงเจอนี่หน่อยไหม นี่มึงเจอนี่หน่อยปืนใหญ่แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะฆ่าพลังอมตะได้ป่ะไอ้ไอ้ตัวเหี้ยนะผมไม่แน่นะมันน่าจะฆ่าได้ไอ้ตัวเนี้ย อาจจะเหมือนไอ้ตัวไอ้ไอ้แฟนแก๊ปแอนแบนแบนก็ได้ไอ้ตัวนั้นอ่ะมันสามารถฆ่าอมตะได้นะเออไอ้เหี้ยผมต้องอย่าประมาทเด็ดขาดถึงแม้จะใช้พลังอมตะก็ตามมันก็ไม่ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะพลังอมตะในเกม Minecraft แม่งกระจอกชิบหายไม่เหมือนเกม Roblox นะ Roblox มันอาจจะกากนิดนึงแต่ก็ถือว่ามันก็ป้องกันได้ดีนะครับมาเลย มาเลย โอ้โหไอ้เหี้ยกูอย่างฮาหน้ามึงไอ้สัตว์ดูนะครับ ไอ้เหี้ยกูอย่างฮามาดิ แม่จริงก็ตามมาดิไอ้กากโอ้ มาดิไอ้หน้าโถส้วมไอ้เหี้ยกูอย่างฮาหน้ามึงไอ้เหี้ย มาเลยมึงมึงตามติดชีวิตกูไม่เลิกใช่ไหมได้ แน่จริงก็ตามเลย โอ้ดูโอ้โหกูโดนนั่นไงกูตายแล้ว มึงกลัวส้นตีนกูแล้วสัตว์โอ้โหกูตายแล้วชมถึงแม้ผมจะใช้พลังอมตะ ก็ตามแม่งยังตายอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วชม มันมันอึดเกินอ่ะอะไรของแม่งโอ้โห กูนี่ยังไม่ได้ทันตั้งหลักหาเลยมึงมาอย่างเร็วเลยคิดดูมึงเป็นพ่อมึงเป็นเดอะแฟตไงวะชิบหาย จำไว้มันอยู่ในในสนามบินนะ ยังผมว่ายังไงปืนแม่งก็ฆ่าไม่ตายแล้วประเด็นเออมันฆ่าไม่ตายแล้วแต่กูต้องลองซะหน่อยล่ะ ไอ้เหี้ยฆ่ายากจริงนะแม่งกูยังไม่ทันตั้งหลักอะไรเลยแล้วพลังอมตะที่กูใส่คอม command block แม่งก็ไม่ได้ผลอีกโอเคเดี๋ยวกูต้องลดเสียงก่อนนะเพราะรถแม่งดังชิบหายเกมเนี้ย มาเลย ถึงเวลาล้างแค้นแล้ว กูขับเลยโบกินี่แม่งไปเลย มันอยู่ไหนวะมันอยู่ในสนามบินเอออยู่ตรงเรือเนี่ยแหละ ไอชิบหายทำกับกูไว้เยอะนะมึงไอสกิบิโดบิโดเฮียอะไรนะสกิบิโดโถส้วมไอสัตว์ แหมทำซะกูเจ็บ เจ็บแสบนะมึง คราวนี้มันต้องแค้นมันต้องชำระแล้วล่ะโอ้โหแล้วกูโผล่ในสนามบินแล้วครับเนี่ย เออกูจอดในสนามบินแม่งเลย มาเลยมึง แน่จริงมึงก็มาดิไอ้ไอ้โถส้วม ไอ้หน้ารังเกียจกูนี่แม่งน่ารังเกียจชิบหายดูดิครับผมบอกแล้ว มันใช้พลังกับแม่งไม่ได้ผลแล้วไอ้มัมมี่ลงเล็กท่านผู้ชมจำได้ไหมเมื่อก่อนผมเคยล่ามันมันไม่ตายกูไม่ตายแล้วถ้ามาเป็นตัวอื่นอ่ะแม่งดูดิครับไอ้เฮียดูอย่างโกงเลยอ่ะ เฮ้ย มึงโกงไปปะไอ้พี่ มึงอยู่ไหนไอ้ชาย ผมต้องหาแม่งซะหน่อยแล้วล่ะอย่าอย่าประมาทเด็ดขาดนะไอ้เหี้ยถ้ามันประมาทปุ๊บกูโดนตุ๋ยนะใช่ไหม มันต้องอยู่มันอยู่ในสนามบินนี่แหละคือมันไม่รู้มันจะโผล่ไปตรงไหนอะ มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน กูรู้ว่ามึงอยู่ข้างบนไอ้สัตว์นั่นไง มึงอยู่ไหนอย่าวางนะอย่าวางนะ เฮ้ยเฮ้ย กูอย่างฮาเลยแม่งมากระโจใส่กูก่อนเลยไอ้เหี้ยดูเดี๋ยว ผมว่ามันเป็นแผนมันแน่วะถ้ากูเข้าไปปุ๊บกูตายแน่วะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละ มันไปไหนวะเอ้ยเนี่ยมันมาแล้วเหี้ยมันมาแล้วไอ้สัตว์อย่าพึ่งใจเย็นพี่โอ้โห มึงมากระทันหันเลยครับพี่เดี๋ยวพึ่งโอ้โห และคลิปนี้กูจะล่ามันเสร็จไหมเนี่ยไอ้ชิบหายโอ้ ไอ้เหี้ยอึดเกินไอ้เหี้ยดูนะครับความไร้กาจของมันไอ้สัตว์ไปละไปละไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่ง มาก่อนเลยมาเลย กูนี่สุดจะทนกับมึงแล้วไอ้สัตว์ประหลาดตรงนี้แม่งน่ารังเกียจแถมแม่งกลัวส้นตีนกูอีก เดี๋ยวทุบหน้าต่างก่อนเฮ้ย กูไปก่อนกูไปก่อน อ่ามันไปไหนแล้ว มาเลยมาเลย มาเลยครับ มันไปไหนของมันวะ อันแน่มึงมันเป็นแผนของมันแน่ๆว่ะ ผู้ชมคิดว่าอย่างนั้นไหม ผมว่ามันจะคิดอย่างนั้นแหละ มันต้องเป็นแผนของมันแน่ว่ะ เออเดี๋ยวกูล่อมาข้างนอกดิ อยู่ไหนวะเฮ้ย มึงไปไหนของมึงอ่ะ ไอ้โถส้วมอ่ะแน่มึงจะเล่นมุกเดิมๆไม่ได้ผลกูหรอกไอ้ชิบหายไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยแน่จริงก็มาดิโอ้โหแม่งมันมันฉลาดนะไอ้ตัวเนี้ยเจ้าโชมมันได้ข่าวไอ้โถส้วมคือมันต้องมีหลายตัวดิครับแต่แม่งมาแค่ตัวเดียวคิดดูดิสัตว์โอ้โห แล้วแม่งเดินอย่างไวอะคิดดู ไม่เป็นไรกูอ้อมมาทางนี้ก็ได้มาเลยมาเลยมึง กูสุดจะทนกับมึงแล้ว กูนี่สุดจะทนกับมึงกูยอมรับเลยว่าแม่งกูส้นตีนกูจริงไงตัวนี้ โอเคโอเคกูไปก่อนเลย ขึ้นขึ้นขึ้น เอาขึ้นไม่ได้อีกเวรกรรมไอ้ซ่าโอ้โหเดี๋ยวพึ่งมาใกล้ๆกูเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมามาแล้วมึง กูสรุปว่ากูจะล่ากูจะหนีกันแน่วะเนี่ยมาเลยมึงไอ้เหี้ย โอ้โหคือประเด็นเกม Minecraft แม่งล่ายากมาก เฮ้ยกูขอตั้งหลักหน่อย มึงจะใจร้อนไปไหนครับพี่โอ้โห มึงนี่ไม่ใจเย็นๆบ้างหรือไงวะชิบหาย โอ้โห มึงนี่จะเอาแก่กูคนเดียวเนาะเออ ผมว่าต้องหาทำเลเหมาะๆในการล่ามันสักหน่อยแล้วล่ะคือกูยังไม่ได้ล่าล่าเหี้ยอะไรดูครับแม่ง และไอ้รถแลมโบกินี่กูจอดไว้ไหนเออนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มาเลยมึงไอ้โถส้วมเอ้ามึงไปไหนของมึงอะเออจังหวะนี้แหละ เดี๋ยวผมต้องหาทางล่อแม่งมาก่อน เดี๋ยวผมต้องล่อมันก่อนดีไหมคือกูไม่เอาละ กูไม่ขับรถแม่งละเดี๋ยวกูจะหาบล็อกแม่งมาทำการนี้ซะหน่อย ผมต้องหาต่อที่สูงแล้วล่ะดูบักทรงแล้วคือไอ้ได้ข่าวไอ้สัตว์ประหลาดโถส้วมเนี่ยมันมันไม่สามารถปีนป่ายได้เออมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคือแบบมันไม่มันไม่เหมือนไอ้ Mommy Long Legs นะ Mommy Long Legs มันสามารถปีนป่ายได้แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันปีนไม่ได้เออก็ดีหน่อยจะได้ลายไงคือแต่คือประเด็นแม่งเดินอย่างเร็วอะแล้วแม่งฆ่ามาตะได้อีเหี้ยดู ดูความร้ายกาจของมันสิครับ นี่ไงมึงอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ อันแน่มึง มาดิควายโถส้วม กูนี่กูนี่อนาถจริงๆเลยมึงไม่น่าเกิดมาเป็นโถส้วมเลยชิบหาย <laughs> ไอ้เหี้ย คือผมต้องยิงล่อมันใช่ไหมเออกูยิงล่อแม่งเลย มาเลยมึง ยิงล่อแม่งมาเลยยิงควายมานี้เอามึงไม่สนใจกูเอ้า อะไรของมึงวะเนี่ย สุดมึงไม่สนใจกูซะนั้น สงสัยแม่งจะแกล้งกูแล้วล่ะ แน่มึงมึงเป็นแผนมึงใช่ไหมกูรู้นะ มึงอย่ามันแอปเนียนดีกว่า เดี๋ยวกูถ้ามึงไม่มากูยิงเลยนะ นี่ไง ยิงแม่งเลย นี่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 เป็นไงมึงเป็นไงไอ้โถส้วม แน่จริงมึงก็มาดิไอ้กากโอ้ ไม่มานี่หว่ากระจอกจริงๆอ่ะผู้ชม ผมว่าแม่งมันรู้แล้วล่ะไอ้เหี้ยนี้แหมมึงเนียนนะเกินไอ้โถส้วม กูอย่างฮาหน้ามึงจริงๆเลยว่ะ ถ้ามันไม่ตายเดี๋ยวผมจะใช้ปืนนี้แล้วกัน มาเลยมึงไอ้ปืนนี้กูทำลายแมปทิ้งได้นะไอ้ชิบหาย เฮ้ยมาดิยังไงกูต้องยอมอ่ะ มาเลยมึงไอ้โถส้วมมึงเจอปืนเลดกันกูหน่อยปืนยิงเหล็กในตำนานมันไม่ใช่ปืนยิงเหล็กหรอกมันเป็นปืนยิงระเบิดไงที่มันร้ายแรงที่สุดมันผมว่ามันเป็นปืนเอเลี่ยนแหละครับใช่ครับ มาเลยกูต้องอยู่ห่างๆไงเพราะว่ามามึงเอาประมาณนี้มาเออ obsidian เนี่ยมันมันแข็งแล้วที่ผมเล่น Minecraft มานะโอ้โหแล้วแบตเหลือก็เหลือสิบแล้วเนี่ย มาเลยมึงเออโอ้โหแล้วกูก็ตาย ไอเวรกรรมแล้วรถแลมโบกินี่กูก็ไม่มีอีกโอ้ เสียเวลาเดินชิบหาย ผมว่าแม่งฆ่าไม่ตายครับประเด็นไอ้เหี้ยแล้วแม่งดูดิครับอือหือ แล้วกูรถมีรถแลมโบกินี่ไหมไม่มีเลยโอ้โหกูต้องเดินอีกแล้ว โอเคกูต้องเดินแล้วไอ้เวรเอ้ยกูต้องเดินแล้ว มาเลยมึง โอ้โห มา โอ้โห นี่กูต้องเสียเวลากับมึงกี่รอบเนี่ยไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้ มาเลย คือผมไม่เล่นปืนนี้แล้วคือปืนนี้กูเล่นไปกูก็ตายอ่ะ กูลืม save point ป่ะ อืมไปะเอาให้แม่งจบๆไปครับแบตกูก็จะหมดแล้วเนี่ยเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้คือผมลองเคยผมลองเล่นครั้งหนึ่งนะมันไม่ฆ่าไม่ตายครับคือผู้สร้างเกมมันจะมันจะสร้างไปอืดไปไหนครับพี่โอ้โหแม่งอืดเกิน และประเด็นกูต้องเดินเท้าเปล่าไปโอ้โหและรถแลมโบกินี่กูก็จอดทิ้งไว้ตรงนั้น แล้วกูไม่มีสปอร์เนี่ยประเด็นโอ้ ลำบากกูจริงๆ สกิบิโดบโดบโดบเย็ดเย็ดเคี้ยแล้วหนาวแม่งเอ้ย เย็ดเย็ดที่หน้ามึงไงชิบหาย มาเลยไอ้โถส้วม ไอ้โถส้วมกินคนทุยมึงก็เป็นคนแหละแต่แม่งเป็นหน้าที่แบบหน้าฉลดสยองเหลือเกิน กูรู้ว่ามันเป็นคนแหละแต่มึงไปอยู่โถส้วมได้ไงนี่กูอย่างฮาจริงไอ้เหี้ยโถส้วมกินคน มาเลยมึง กูทนไม่ไหวกับมึงแล้ว ครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายแล้ว ผมใช้คำสั่งฆ่าแม่งก็ได้นะ ใช่ไงแต่กูจะลองดูก่อนว่า มันจะอึดหรือเปล่านะครับ มาเลยมันอึดแน่ว่ะท่านผู้ชมคิดดูไหม อึดเกินอ่ะไอตัวเนี้ย ไม่ไหวแล้วมันต้องเล่นให้มันจบๆไปแล้ว ถ้ามันอึดใช่ไหมผมไม่ไหวแล้วผมใช้คำสั่งฆ่าแม่งเลยนะมันไส้มานานแล้ว เดี๋ยวผมหาบล็อกหน่อยผมมีเทคนิคอยู่นะก็คือกูจะล่อให้มึงมาอยู่ตรง ไอ้ที่ทางเดินคือบินนี่แม่งซะเลยมาเลยมึงอยู่ไหนไอ้โถส้วม กูรู้ว่ามึงอยู่แถวนี้ ฮันแน่นั่นไงกูเจอมึงแล้วมาเลยมึง มาดิไอ้กากโอ้ แม่งถึงแม้มันจะอึดก็จริงนะแต่แม่งกลัวส้นตีนกูมาดิควายเอออย่างน้อยก็ดี มาเลยไอ้เหี้ยอย่ากดวิ่งกูวิ่งก่อนวิ่งก่อน คือกูอย่าไปวิ่งแบบกดสองกระโดดนะเหี้ยถ้าวิ่งกดสองกระโดดแม่ง มายังไอ้ควายนาละมาละมึงตามตามเดินมึงเฮ้ยกูปิดก่อนนั่นแน่นั่นแน่ มึงเข้ามาไม่ได้ดิไอ้ไอ้ไอ้จอกโอ้นั่นแน่ มึงเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมก็เสร็จโจดิเออยิงแม่งเลยแล้วกูใช้ ดาบซ้ำแม่งเลยอื้ออื้อเป็นไงมึงเจอดาบพอดาบสีม่วงหน่อยโอ้โหแล้วกูปรับดาบแม่งพังง่ายเกินนะชมดูดิ แน่มึงมาไม่ได้ดิไอ้กากเฮ้ย อย่าให้มันจับกูได้นะไอ้สัตว์อื้ออื้อ แม่งมันอืดเดี๋ยวท่านผู้ชมผมอันนี้คือดาบ damage เก้าสิบเก้า เก้าเก้าเลยนะแต่แม่งไม่ตายอ่ะเฮ้ย นี่นี่ไง อืม กูต้องล่าแบบนี้ซะแล้วต้องหาเทคนิคซะหน่อยมึงเจอปืน snipe กูหน่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เป็นไงมึง อื้ออื้ออื้อโอ้โหไม่ตายท่านผู้ชมไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งอึดเกิน อืมไอ้โถส้วมมึงไม่ตายใช่ไหมเจอดาบสีม่วงหน่อยอื้ออื้ออื้อโอ้โหแล้วดาบเหี้ยนี้แม่งพังง่ายเกินอ่ะโอ้โหพังง่ายเกินดาบนี้ กูกะจะปรับแบบไม่พังก็ได้นะมาดิควายมันไส้มานานละ ไอ้โถส้วมหน้าคนกูนี่อนาถหน้ามันจริงๆเลยเหี้ยมึงไปอยู่โถส้วมได้ไงวะเหี้ยมาดิมาดิครับโอ้โหแล้วดาบพังแล้ว มากูเริ่มไม่ไหวกับแม่งแล้วว่ะท่านผู้ชม ยังไงผมก็ฆ่ามันไม่ตายอยู่ดีอะประเด็นคือกูต้องใช้คำสั่งคิวแม่งอย่างเดียวแล้ว คือกูไม่ไหวกับมึงแล้ว มีวิธีเดียวอ่ะก็คือนี่เลยคำสั่งแม่งเลย กูไม่ไหวกับแม่งแล้วชมแม่งฆ่าไม่ตายจริงนะอึดเกินแล้วแม่งฆ่าพลังอมตะได้ด้วย มาเลยมึงเออตายเพราะกับกูไปซะเรียบร้อยครับเราก็สามารถฆ่าไอ้โถส้วมกินโคลนได้แล้ว Skibidi โถส้วมนั่นเองครับ เพราะมันไม่ได้ตายเพราะฝีมือปืนกูหรอกมันตายฝีมือเพราะไอ้นี่ไงเพราะว่ามันตายเพราะไอ้นี่ไงคำสั่งกูฆ่ามันตายแล้วเออไอ้เหี้ยอึดเกินอ่ะแล้วผู้สร้างเกม add-on ผู้ไม่ใช่ดิผู้สร้าง add-on เกมนี้แม่งสร้างมาอึดเกินนะโชว์แม่งสร้างแบบเป็นอมตะเลยก็ว่าได้ครับเออฆ่าไม่ตายจริงนะเออแล้วมันก็ฆ่าพลังแบบอมตะได้ด้วยถือว่ามันก็ Minecraft เนี่ยมันผมก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยว่ามันจะทำพลังอมตะได้ไงใช่ครับไม่แน่ไม่แน่ เออนั่นแหละ อึดเกินนะ add-on แม่งเนี่ยโอ้โหกูยอมรับแม่งเลยถือว่าแม่งโหดจริงนะถึงแม้มันจะโง่ๆเดินแบบตามมันโง่ๆก็เถอะแต่คือไอ้ไอ้เหี้ย add-on นี้แม่งตามแบบติดชีวิตกูด้วยนะประเด็นไอ้เหี้ยโอ้โหเกินโอเคเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างกับเกมที่ชื่อว่าล่า Minecraft Project ล่า add-on นั่นเองครับใช่ผมตั้งชื่อใหม่แม่งซะเลยหลังที่เป็นล่าสัตว์ประหลาดผมก็ตั้งเป็นล่า add-on แม่งซะเลยครับใช่ครับก็ถ้าคลิปนี้ มีคำหยาบคายก็ต้องขออภัยนะก็เป็นไงกันบ้างครับกับเกมล่า Minecraft ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ โอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจตัวในการล่าต่อไปนะโอเคไม่แน่ผมอาจจะเอา add-on ตัวอื่นมาล่าต่อได้ครับแต่ตัวเหี้ยนี่แม่งอึดเกินอ่ะแล้วชมฆ่าแม่งไม่ตายคือผมก็ต้องใช้คำสั่งฆ่าแม่งตายอ่ะถึงมันจะตายโอ้อะไรของแม่งวะเนี่ยเป็นอมตะแต่มึงเสือกตายคำสั่งกูโอ้นี่คือคำสั่งของระดับพระเจ้าเลยนะเนี่ยสุดท้ายเป็นไงก็ตายซะนั้นแล้วคืออย่างหนำซ้ำที่กูใช้ไปกูก็ตายไปด้วยเออประเด็น นั่นแหละครับโอเคเนาะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วสวัสดีครับกูนอนละเฮ้ยก่อนจะพักก่อนจะล่าแม่งสักทีกูเหนื่อยไปทั้งวันแล้วกูพักผ่อนแล้วบายบาย